สวัสดีครับ ผมผู้การเล็กจากสุวรรณโณออโต้คาร์วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดู Toyota Vios ติดตั้งแบบ สอง ระบบนะฮะ เป็นระบบ แอล พี จี กับน้ำมันเบนซินนะฮะ ถ้าคุณลูกค้ากำลังมองหารถเก๋งสักคันหนึ่งแล้วโคตรประหยัดน้ำมัน ต้องการที่จะใช้งานก่อนสิ้นปีหรือไปเที่ยวช่วงปีใหม่แล้วแล้วก็คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับผมดูภายในนะครับผมเดิมๆนะฮะลูกค้าคนก่อนเนี่ยเจ้าของเดิมดูแลรถดีมากๆเลยนะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับเบาะหนังด้ายแดงนะสภาพยังสวยอยู่เลยนะแล้วก็มียางอะไหล่ด้วยนะฮะแล้วก็ถัง แอล พี จี เป็นแบบโดนัทนะอยู่ข้างใต้นะครับผม พื้นที่เก็บของกว้างขวางแน่นอนนะคันนี้ไม่ผิดหวังนะครับผมนี่คือสภาพภายนอกของตัวรถนะฮะโอ้ยังสภาพยังดีอยู่เลยยังสวยอยู่เลยนะฮะแล้วโคตรประหยัดน้ำมันเลยนะฮะผ่อนถูกด้วยนะคันนี้บอกเลยนะฮะแค่ ห้าพัน บาทเองฉะนั้น ถ้าชอบดูไลฟ์สดหรือว่าดูคลิปนี้แล้วก็รีบติดต่อผมมาได้เลยนะฮะและบอกให้ว่ารถคันนี้เนี่ยผ่านการตรวจเช็คนะฮะห้องเครื่องทุกอย่างจากบริษัท Glue Inspection นะฮะเป็นบริษัทตรวจเช็คสภาพรถยนต์มือสองอย่างมืออาชีพ จากประเทศญี่ปุ่นแล้วเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยนะครับ ถ้าชอบก็รีบติดต่อเข้ามานะฮะอย่าช้านะครับ